สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ก็วันนี้ผมมีคลิปใหม่นะครับ ก็คือผมจะมาสอนการเล่นหกคูณหกนั่นเองครับผมว่าหกคูณหกเนี่ยเราเล่นยังไงใช้สูตรไหนดีนะครับผม แต่ก่อนที่ผมจะมาสอนเนี่ยนะครับ ผมขออนุญาตโชว์ list ก่อนนะครับ ก็ บางคนบอกว่าทำไมล่ะพี่ไม่ออกคลิปพี่มีมีคน request เยอะนะครับ ก็ ให้ช่วยดู list ของผมนะครับ ว่าผมมี list เรียบร้อยแล้วครับ ก็ walk through เนี่ยผมเสร็จไปแล้ว ผมเหลือตามนี้เลยครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆฆ่าทิ้งทีละอันนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มจากหกคูณหกนะครับผม โอเคครับ ก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลย โอเคครับ ก็อย่างแรกเลยก็คือขั้นตอนแรกเนี่ยนะครับ เราจะมาเริ่มกันที่ การทำ center ครับผม ก็ center เนี่ยนะครับ เราก็คือในหกคูณหกเนี่ยนะครับ center เราจะต้องทำสี่คูณสี่ด้านในนั่นเองครับ ก็ บางคนแค่คิดก็เหนื่อยแล้วใช่ไหมครับ ก็ใจเย็นๆนะครับผม มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยครับผม ก็ center เนี่ยนะครับ ถือว่าไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นครับ center เราจะมีวิธีจัดได้หลายๆแบบนะครับผม แต่ถ้ามือใหม่ มือใหม่จริงๆ ก็เริ่มจากสีที่ถนัดแล้วกันนะครับ จัดตามเหมือนห้าคูณห้า สี่คูณสี่นะครับเหมือนกันทุกขั้นตอนเลยครับ แต่ว่า อ่ะ สมมุติเราเริ่มจากทีสีที่ถนัดก็ผมถนัด เหลืองหรือขาวครับ แต่ความจริงผมก็เริ่มได้ทุกทุกสีนะครับผมจะอ่ะอย่างนี้ผมจะเริ่มจากสีขาวนะครับ ก็ก่อนอื่นผมเห็นแถวนี้ครับ ที่มันเป็นสามอันเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมแค่ต้องการอันเนี้ยมายัดตรงนี้ใช่ไหมครับ ผมก็ ดันขึ้นไปหมุนแล้วเอาลงมาอย่างนี้ครับ ก็ได้มาแล้วแถวหนึ่ง แล้วหาต่อครับ อ่ะต่อไปผมสังเกตเห็นนี้มีสองอันใช่ไหมแล้วก็ชิ้นนี้ครับเนี่ยเอชิ้นนี้สามารถขึ้นไปต่อได้ผมก็หมุนต่ออย่างนี้ครับผม แล้วก็ต่อไปมาดูตรงนี้มุมนี้มุมนี้ใช่ไหมครับ ระวังอันนี้จะหลุดด้วยนะครับ ต่อกันครบแล้วลากมาลงเลยครับ ก็จะได้สองแถวละ ทำต่อครับผม ทีนี้ผมเห็นอันนี้ ซึ่งมันสามารถไปต่อได้กับนี้ครับ ผมก็ ทีนี้เราก็มาเห็นเอจอันนี้ใช่ไหมครับ หมุนมาครับผม แล้วก็ลาก แล้วก็หา corner อีกอันหนึ่ง ซึ่งมันอยู่ด้านหลังครับ ผมก็หมุนปุ๊บต่อกัน แล้วก็ลากลงข้างล่างเหมือนเดิมครับ ทีนี้ก็แถวสุดท้ายก็แถวแบบนี้เหมือนตอนแรกที่ทำครับ ผมก็หมุน อ่ะ เห็นนี้สองอันปุ๊บก็อันนี้ตรงกันแล้วยัดเลยครับ แล้วหมุนนี้ตรงปุ๊บ เสร็จแล้วใส่ เสร็จแล้วเนี่ยครับ ให้เราทำด้านตรงข้ามครับ ก็คือสีเหลืองนั่นเองครับ ก็สีเหลืองก็ เราก็ดูก่อน อันไหนควรทำ อ่ะ ผมก็เริ่มทำแถว กลางแล้วกัน อ่ะ แถว แถวนี้ครับ ผมเห็นนี่สามอันแล้ว ผมก็เอามุมนี้มาปุ๊บ หมุนไป แล้วก็ใส่เลยครับ นี่ครับ แล้วก็อันนี้ต่อ อย่างนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ ต่อเป็นแถว มันแล้วแต่ครับ เราจะทำแถวไหนก่อนก็ได้ครับ ให้มันเสร็จครับ อ่า อย่างนี้นี่ผมเห็นอันนี้สามารถย้ายมาตรงนี้ได้ใช่ไหมครับ โดย เพราะนี้มีสองอันแล้ว ผมก็ อย่างนี้เลยครับ แล้วก็หมุนชิ้นนี้ครับ ไปให้มันตรงกัน แล้วก็ดันขึ้นแค่นั้นเลยครับ แล้วก็ตอนใส่ก็ แลกแถวแล้วก็ลงอย่างนั้นเหมือนปกติครับ อ่ะทีนี้ผมมีสองอันแล้ว ผมก็หมุนนี้ขึ้นมาเลย แล้วก็อันนี้ยังไม่ตรงใช่ไหมครับ ก็หมุนให้ตรงก่อน แล้วก็ใส่ ถ้าใส่แบบนี้ครับ เห็นไหมครับ ขาวจะหลุดก็เหมือนเดิมครับ แลกกันครับ ครับผม แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำ center ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำสี อะไรก็ได้ต่อไปเลยนะครับ อีกสองสีครับ น้ำเงินแดง พยายามเรียงให้ถูกนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาต่อที่สอง center สุดท้ายครับ โอเคครับผม เรามาต่อที่สอง center สุดท้ายนะครับผม ก็เมื่อกี้ผมก็จัดน้ำเงินกับแดงไปเรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปเรามาต่อที่สอง center สุดท้ายครับ ก็ถัดจากแดงเนี่ย ก็แน่นอนครับ ไม่ใช่สีส้มถูกไหมครับผม เพราะสีส้มต้องตรงข้ามกับแดง ก็เรามาทำเขียวครับ ก่อนอื่นเนี่ย เห็นเห็นสีเขียวตรงนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งมันเป็นแถวแล้วเนี่ย ผมเอาจัดไว้ข้างๆอย่างนี้ จะข้างซ้ายหรือข้างขวาก็แล้วแต่เลยครับ พยายามให้มันตรงๆครับ แล้วเราก็ดู อ่ะผมเห็นอันนี้ ซึ่งมันเป็นสามอันแล้ว ผมก็แค่เอานี้ย้ายมานี่ วิธีการย้ายคือ อ่ะสมมุติเราหมุนมาครับ เราต้องการชิ้นอีกอันหนึ่งให้มันมาอยู่ตำแหน่งนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งอันนี้มันอยู่แล้วถูกปะเราแค่ดันขึ้นครับ ดันหลบ แล้วหมุนนี้มาหา แล้วก็ลง ได้แล้วครับ แล้วเราก็ใส่เลย ซึ่งถามว่าทำไมผมแนะนำให้ทำสองแถวกลางก่อน เพื่อไม่ให้ติดปัญหา มันมันจะยัดกลางทีหลังมันจะยุ่งครับ มันก็ไม่เชิงยุ่งมากครับ แต่ว่ามันจะดูงงนั่นเองครับ แล้วผมก็ทำต่อ ผมเห็นสามอันนี้ ซึ่งสามารถจอยกับอันนี้เลย แล้วก็อันนี้ผมก็จะใช้วิธีใส่ปกติ ผมก็ใส่สามนี้ลงมาก่อนครับ แล้วทีนี้ผมก็ใช้เนี่ยครับสองอัน ผมจะผมจะเหลือแบบนี้ครับ เวลาผมจัดหกคูณหกผมก็จะเหลือพวกชิ้นขอบขอบข้างๆอย่างนี้ครับ ผมก็จะเรียงให้มันตรงกันนี้นะครับ แล้วก็ ดันขึ้นครับ หมุนครับ แล้วสีเขียวนี้คือระยะแรกครับ แล้วหมุนกลับมาทางเดิม เอาลงครับผม เห็นไหม เราก็จะจัดเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ต่อไปเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ edge นะครับ หรือชิ้นขอบนะครับ โอเคครับ มาต่อกันที่ edge นะครับ ก็อ่าบางคนบอกว่าอ่าเมื่อกี้เสร็จตรงนี้แล้วใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวผมเล่น ผมหาเขียวแดงแป๊บนึงอ่าเจอแล้วเจอแล้ว บางทีนะครับ เราหาไม่เจอเราจะทำยังไงครับ สมมุติอันนี้แต่มันอยู่ข้างล่าง ซึ่งก็ต้องพลิกก็เปลืองเวลาเรียบร้อยแล้วครับ ก็ เวลาผมเห็นอะไรผมจะพยายามเล่นก่อนอย่างนี้ผมเห็นมาละสองอันง่ายแน่นอนครับ ผมก็เลือกละหันมาไว้อย่างนี้เลยอ่ะผมหมุนผมไม่อ่ะเจอนี้ฟรีซะงั้น ก็หมุนเข้ามาก่อนครับ ทีนี้หาอีกอันหนึ่งซึ่งถ้าข้างบนไม่มีแน่นอนอยู่ข้างล่างครับ ผมก็พลิกดูข้างล่าง ไม่มี เมื่อกี้อยู่ไหน ก็นี่ไงครับ เนี่ยครับ ผมบางทีผมก็จะมีปัญหาคือผมจะหาไม่เจอเหมือนกันครับ ก็ตอนหาต้องใจเย็น อ่ะผมหมุนมาอ่ะเจอแล้วนี่ เหลืองแดงอยู่นี่ใช่ไหมครับ ก็ หมุนมาแล้วเอาเข้าปกติครับ แล้วดันไป จับคู่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ผมจะหานี้ทำต่อเลยครับ เขียว เหลืองเขียว ผมเจออันหนึ่งแล้ว ผมหมุนลงมา แล้วก็หาต่อครับผม นี่เจออีกอันหนึ่ง ก็พยายามจับให้ถูกแค่นั้นแหละครับ แล้วก็นี้ก็ต่อนะครับ ทีนี้เราก็ต่อไปเรื่อยๆครับผม เราก็หาเหลืองส้ม หาเหลืองส้มหมุนหาครับผม อ่ะปึ๊บปึ๊บ อ่ะทำไงต่อ อ่ะอยู่นี่ อีกอันหนึ่ง เราก็ด้านหลัง อันหนึ่งอยู่ด้านหลังแล้วเราต้องพลิกใช่ไหม เอาพลิก อ่ะเดี๋ยวเราจะมาต่อกันนะครับ หลังจากที่เราจัดทั้งบนทั้งล่างเสร็จไปแล้ว เหลืออีกสี่เอสุดท้ายครับ โอเคครับผม เรามาต่อกันเลย ก็ตอนนี้ผมจัดบนล่างนะครับ เสร็จหมดแล้ว ก็เหลือแค่สี่ชิ้นสุดท้ายข้างๆทั้งหมดครับ ก็ ก่อนอื่นครับผม สี่ สี่ชิ้นสุดท้ายเนี่ย มันจะเหมือนเราต้องทำย่อยครับ ทำย่อยขั้นแรกก็คือ อ่ะอย่างเงี้ยมันน่าเกลียดไหม อย่างเงี้ยที่มันเห็นมีแค่เนี้ย มีแค่เนี้ย น่าจะมีสักสามอันหรือสองอันตรงกลาง ซึ่งมันจะง่ายขึ้นเยอะใช่ไหมครับ พอเป็นสองอันตรงกลางเนี่ย มันก็จะคล้ายๆกับห้าคูณห้าครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ก็อย่างเช่นถ้ามันเป็นสองอันตรงกลาง เนี่ยอย่างเงี้ยครับ ถ้ามันเป็นสองอันตรงกลางของห้าคูณห้าก็จะเปรียบได้กับอันเนี้ยอันหนึ่งใช่ไหมครับ ซึ่งมันทำให้มันง่ายขึ้นเยอะนะครับ ถูกไหมครับ ก็เราก็จะหมุนก่อน อ่ะ ดู อ่ะ อันนี้สองอันตรงกลางเรียบร้อยแล้วใช่ไหม อันนี้ยังเหลือสามอันใช่ไหมครับ เราก็ทำเหมือนจัดปกติสามอันจัดยังไง เหมือนสี่คูณสี่ครับ แล้วก่อนอื่นเห็นอันนี้สามารถย้ายไปได้ใช่ไหมครับ แล้วก็อันนี้ข้างบนมันไม่ ข้างบนไม่มีที่ว่าง แต่นี้ว่างอยู่ เราหมุนขึ้นไปเลย แล้วเราก็เอาส้มมาจับเข้ากันครับ แล้วน้ำเงินก็หมุนให้ตรงน้ำเงิน ตรงละทีนี้จบละ อ่ะ ต่อเลยครับ ทีนี้ผมเห็นอะไรบ้างครับ ก็เดี๋ยวเอานี้กลับมาก่อน เอานี้ลงกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ทำให้มันดูง่าย อ่ะ ต่อไปผมเห็นขาวส้มครับ ซึ่งถ้าเป็นกรณีนี้เนี่ยเห็นไหม สีเหมือนกันใช่ไหมครับ ผมดันกลางไปเลย หมุนสองทีดันลงได้แล้วจัดเรียบร้อย ทีนี้ก็เหลือสองคู่ ซึ่งมันก็เป็นแบบนี้พอดีเลยใช่ไหมครับ ก็ทำยังไงดี ก็ใช้ เราก็จะกลับมาที่สูตรนี้ครับ นี่ครับ สูตรการจัดสองชิ้นสุดท้ายของห้าคูณห้าครับ ที่มันมีคู่อย่างนี้ คู่อย่างนี้ แล้วก็สลับแค่สองอันนี้ เหมือนกันเลยครับ มอง มองแบบภาพรวมครับ อันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหม มีอย่างนี้ มีอย่างนี้ สลับสองอัน ก็เข้าสูตร นะครับ พอเราจัดเสร็จเราก็จะต่อกันที่ขั้นตอนสามคูณสามได้เลยครับ ก็เดี๋ยวเรามาต่อที่สามคูณสามเลยนะครับ มา ทำ cross ใช่ไหม แล้วก็ ทำ เอฟ ทู แอล อ่ามาแล้วครับ สิ่งที่ทุกคนเกลียดมากๆ parity ครับ ก็ก่อนอื่นอ่ะ parity แน่นอนใช่ไหมมันพลิกแค่สามอันปกติไม่มีเล่นสามคูณสามเล่นยังไง ยังไงก็ไม่มีถูกไหมครับ เดี๋ยวผมขอแก้นี้แป๊บนึง โอเค อ่ะ ก็ยังไงมันไม่มีถูกไหมครับ วิธีของเราเนี่ยนะครับ ถ้า อ่ะ สมมติเดี๋ยวผมหยิบสี่คูณสี่ขึ้นมาเปรียบเทียบครับ อ่ะ นี่คือสี่คูณสี่นะ อ่ะเนี่ยสี่คูณสี่สมมติมันเป็นสามอัน แล้วต้องการพลิกอันหนึ่ง เราก็เข้าสูตรใช่ไหมครับ สูตรก็ยังไงก็แล้วแต่ บางคนใช้ บางคนอาจจะใช้ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ ก็ตามนั้นครับ แต่อันเนี้ย อย่างอันเนี้ย คิดว่าเราควรทำไงดีครับ ก็เหมือนกันครับ อันนั้นเราบิดสองแถวใช่ไหม จากสองเนี่ยเราบิดเป็นสามแถวครับ มันบิดเหมือนเหมือนบิดครึ่งหนึ่งครับ ครึ่งของทั้งลูกครับ ก็ก็บิดปกติ แล้วเราก็เสร็จใช่ไหมแล้วเราก็เล่นปกติ อย่างอันนี้ อย่างนี้ผมดูออกเลยนะครับ ว่าพอเล่น โอ แอล แอล เสร็จมันจะเป็น parity ต่อครับ หรือเรียกง่ายๆเป็น double parity เมื่อกี้ parity ที่ โอ แอล แอล ต่อไปจะเป็น parity ที่ พี แอล แอล นั่นเองครับ เนี่ยครับ มันจะเป็น parity เห็นไหมครับ อ่ะเดี๋ยวผมเล่นปกติ อ่าเนี่ย เจอ parity สูตรนี้มีไหมในสามคูณสาม ถ้าสามคูณสามสูตรที่ใกล้เคียงที่สุดใช่ไหมครับ ก็จะเป็นสูตรนี้ถูกไหม นี่สูตรนี้ ถูกไหมครับ หรือเป็นสูตรนี้ นี่ครับสามคูณสามใกล้เคียงสุดก็อาจจะเป็นสูตรนี้ T perm หรือ F perm นั่นเอง ซึ่งมันไม่ใช่เลยไง เพราะว่ามันขาด ก็ถ้าปกติแล้วเวลาเล่นสามคูณสามผมก็ เซตให้มันเป็น T perm มันง่ายกว่า ผมก็จะสลับอันเนี้ยสองชิ้นเอทนี้สลับกันนี้ ก็ บางคน อ่ะอย่างนี้ครับ นี่คือวิธีสลับสองชิ้นใช่ไหมครับ เราก็จะบิดอย่างนี้ใช่ไหม อย่างนั้นใช่ไหมครับ แต่ผม พอเป็นหกคูณหกอ่ะ มันเริ่มบิดไม่ถนัด เพราะมันต้องบิดสองแถวใหญ่ ซึ่งมันนานอยู่ ผมก็บิด ผมเปลี่ยนสูตร ผมก็ใช้สูตรนี้ครับ ซึ่งบิดง่าย บิดคล่องกว่าเยอะครับผม แล้วก็มันก็เข้าเข้าทีเพิ่มผมก็เล่นปกติเลย เนี่ยครับหกคูณหกมันก็ไม่ได้เล่นยากครับ ถ้าคุณเล่นสี่คูณสี่เป็นครับ แค่ประยุกต์ต่อแค่นั้นเองเลยครับ แต่แค่สี่คูณสี่ สี่คูณสี่อย่างเดียวไม่พอนะครับ ต้องเล่นสี่คูณสี่เป็นใช่ไหมครับ เราต้องเล่นห้าคูณห้าเป็นครับ พอเล่นสองอย่างนี้เป็นปุ๊บเนี่ย ต่อจากนี้จะเล่นได้หมดเลยครับหกคูณหก เจ็ดคูณเจ็ด แปดคูณแปด หรืออะไรก็ตามใหญ่ๆ เล่นได้หมดเลยครับ ถ้าเล่นแค่สองอันนี้เป็น เพราะว่าอันนี้เป็นเลขคู่นี่เลขคี่ ถ้าเล่นสองอันนี้เป็นปุ๊บ คู่คี่ที่เหลือมันง่ายเลยครับผม ครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็ อันนี้ก็ผมทำตามที่คน request มานะครับ ก็เดี๋ยวอย่าลืมนะครับ ผมให้ดู list ไปแล้วก็เดี๋ยวผมจะค่อยๆไปปล่อยคลิปไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ขอบคุณครับ